นั่งรถไฟมาจากสุราษฎร์ปักราก10ซี่เงินไม่พอทำยังไง คือคนไข้อะค่ะ ขายทอง จริง คือคนไข้อะเขาก็เลยให้คนที่มาด้วยอะค่ะเอาทองไปขาย คือเขาเดินไปตั้งแต่เริ่มทำแล้วนะ กลับมาเนี่ย คือเพราะว่าทำแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคนไข้ที่ทำไป10ซี่คือนั่งชิลชิลมากแบบเหมือนหัวเราะนั่งคุยกับพี่แหม่มหมอก็เดินออกมาข้างนอกแล้วเขาเป็นเคสสุดท้ายแล้วก็คุยกันก็นู่นนี่คนที่มาด้วยอ่ะที่ไปขายทองอ่ะเดินกลับเข้าร้านมาคือเหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกแบบเหนื่อยมากคืออารมณ์ไม่รู้ใครมาทำฟันกันแน่อีกเคสคือหา มีคนไข้อายุ 20 ปีมาแบบ ผ่าฟันคุดแล้วฟันคุดก็นอนมาเลยท่ายากมาเลยแต่คือหมอเห็นว่าเหมือนฟันมันไม่น่าปวดอะเราก็เลยถามว่าปวดหรอคนไข้เขาบอกไม่ได้ปวดถามอีกว่าเคยปวดหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เคย เราก็เลยมองหน้ากันว่าคือมันน้อยคนนะที่แบบมีฟันคุดแล้วไม่ได้มีอาการแล้วอายุแค่20แล้วเขาจะมาผ่าด้วยตัวเองก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงอยากจะมาผ่าฟันคุดหรือว่าเห็นคลิปหมอว่าทำแค่5นาทีเขาก็บอกว่าเขาอะเห็นคลิปหมอด้วยและเขากำลังจะไปบวชหมอเคยเห็นแต่คนเตรียมตัวที่จะไปบวชก็คือเหมือน ท่องบทสวดมนต์ใช่ปะ อันนี้คือน้องเตรียมตัวไปบวชด้วยการมาผ่าฟันคุดค่ะร้อยวันพันเหตุการณ์จริงๆ